โอเคครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีนะครับ อันนี้มาเซอร์ไพรส์นะครับ มาเซอร์ไพรส์นะครับ มาเซอร์ไพรส์นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงช่วงต้นเดี๋ยวรอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสักครู่นะฮะ วันนี้ผมก็มาเซอร์ไพรส์นะครับ พอดีมีข่าว ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ใครว่างใครสะดวกยังไงก็ แวะเวียนกันเข้ามาทักทายนะครับ พี่ เพราะว่าเออผมก็ เออเขาเรียกว่าไงอ่ะ มาแบบปุบปับมานะครับ มาปุบแบบปุบปับนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปส่งของแล้วอีกแป๊บนึงจะไปส่งของนะครับ แล้วก็แต่ว่ามีเวลาว่างๆนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนิดนึงนะครับสำหรับพี่ๆที่สอบถามในส่วนของตัว Magicclip นะครับ ก็ มาแล้วนะครับ สินค้ามาแล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะอยากเป็นเจ้าของนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เป็นตัว Magicclip ในส่วนของตัวตัวสีแดงก้านสีทองนะครับ ตัวนี้นะครับ warranty สองปีนะครับ ตัวนี้นะฮะ สินค้ามาแล้วนะครับนะครับ รอบนี้ก็ได้มาจำนวนหนึ่งนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า รุ่นนี้ หมดแล้วเนี่ยก็คือไม่รู้ของจะมาอีกทีเมื่อไหร่นะครับ คือแผนตอนแรกเขาเนี่ยเขาจะ นำเข้ามาช่วงประมาณช่วงปลายปีนะครับ แต่ว่า ดีลกันยังไงไม่รู้ได้นะครับ ก็ได้มาเร็วนะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่รอตัวไร้สายอยู่นะครับ ในในตัวในตัวไร้สายของ WAHL นะครับนะครับ เป็นรุ่น Magicclip นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัว basic นะ เป็นตัวแบบเป็นตัว basic แต่ว่าเป็นโฉมเป็นโฉมใหม่นะครับ เป็นโฉมใหม่ที่เป็นก้านสีทองตัวสีแดงนะครับ สินค้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ warranty สองปีนะครับ ประกัน สอง ปีนะครับ นะฮะ วันนี้ก็มาแบบปุบปับนะ มาเซอร์ไพรส์นะ ก็เพิ่งไปตัดผมมาด้วยนะ นะครับ นะครับ ก็ผ้าคลุมตัดผมเท่าไหร่ ผ้าคลุมตัดผมก็ถ้าเป็นแบบไซส์ไซส์ใหญ่ก็ สองร้อยห้าสิบ ครับพี่ ไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล เลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์มาตรฐานก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ จะส่งฟรีนะครับ นะครับ นะครับ ต่อเนาะ ต่อเนาะ อ่ะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าก็จะสอบถามนะว่า Magic มาหรือยัง มาหรือยังนะครับ ซึ่งล็อตแรกเนี่ยมันจะเป็นตัว Limited ใช่ไหมครับ แต่ตัว Limited เนี่ยมัน มันหมดไปแล้วนะครับ ตัวนั้นก็ราคาก็สูงอยู่นะ ห้าพัน กว่าบาทนะ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ drop ลงมานะครับ drop ลงมานะครับ แต่ว่าเครื่องทุกอย่างอุปกรณ์ภายในฟันลงฟันรองเหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ ตัวนี้นะ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สินค้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สินค้าแท้แน่นอนไม่มีก๊อปนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าผมเห็นในเพจพวก Lazada Lazada อะไรพวกนี้นะ Shopee นะ มันก็จะมีพวกแบบว่า ขายของแบบเทียมนะครับ อันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับพี่นิดนึงนะ แต่ว่า ซื้อกับผมประกันได้นะครับว่าสินค้าแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาท ซึ่งราคาก็ไม่ต่างจาก ครั้งก่อนๆนะครับครั้งก่อนๆนะครับก็จะอยู่ประมาณ rate ประมาณนี้นะครับแต่ทางร้านจะส่ง จะส่งให้นะครับโหขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณที่เข้ามานะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาผมมาแบบแป๊บนึงตอนแรกกะว่าจะมาอัดคลิปเอาไว้นะแล้วก็แบบว่าโพสนะอ่าแต่ว่าเข้ามาแล้วก็นะครับก็ ดีใจครับดีใจนะฮะดีใจนะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือหลายคนก็สอบถามมานะว่าไอตัวสีแดงเนี่ยกับไอตัวสีดำเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับผมก็มีตัวอย่างมาให้ด้วยนะสองตัวนี้นะนี่นะตัวตัว limited กับตัวสีแดงนะครับ มันเนี่ย มันไม่ต่างกันนะมันต่างกันแค่สีนะครับมันต่างกันแค่ฝานะครับซึ่งเหมือนกับว่าตัวนี้ก็เป็นเหมือนแบบ limited นะถ้าสมมุติว่าใครแบบว่า เออมีอ่ะมันก็จะดูแบบสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ มันก็จะดูแบบเออเหมือนนิดนึงอ่ะอ่ะนึกนึกออกป่ะนึกออกป่ะนิดนึงอ่ะเออแต่ว่าถ้าใครแบบว่าจับจองตัวนี้ไม่ทันแล้วเนี่ยก็ยังมีตัวนี้แทนนะครับนะครับมีตัวนี้แทนนะครับก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะงานทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรนะฟันรองนะครับอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ เออเขาเรียกว่าไงเหมือนกันหมดนะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่าเดี๋ยวหาว่าแบบเฮ้ยเอาของปลอมมาขายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีของปลอมนะร้านผมนะไม่มีของปลอมไม่เคยขายของปลอมนะครับนะครับของแท้ก็บอกของแท้ของจีนก็บอกของจีนนะครับเออ นะครับไม่มีถ้าเป็นวอนเนี่ยไม่มีของปลอมนะครับ ขายของแท้มีใบประกันนะเออเช็คได้นะครับเช็คได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มอบให้นะถ้าใครสอบถามมานะครับ นะครับสอบถามมานะครับก็มอบให้นะครับแต่ว่าเอาเป็นพิเศษแล้วกันผมก็แถมยางรัดปัตเตอร์เลียนให้แล้วกันถ้าถ้าถ้าสนใจนะครับตัวสีดำเท่าไหร่ยังมีอีกไหมตัวสีดำหมดแล้วครับพี่ เออตัวสีดำหมดแล้วครับร้อยปีร้อยปีของหมดแล้วครับซีเนียของยังไม่เข้าครับพี่ตอนนี้มาแต่รุ่นเดียวนะมีแต่ Magicclip นะมีแต่ Magicclip นะครับตอนนี้นะครับตัวร้อยปีก็ของหมดแล้วนะเหลือแต่ อะไรนะเออมีแต่ตัวเนี้ยตัวเพิ่งมาใหม่เลยเนี่ยนะเพิ่งมาใหม่เลยเนี่ยนะครับก็พร้อมส่งให้นะนะครับพร้อมส่งให้นะครับผมไม่รู้ว่ายังไงนะผมได้ของมาแล้วผมก็มอบให้นะครับอ่ะอันนี้เป็นคำถามที่ทุกๆท่านเอ่อหลายๆคนสอบถามมานะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อช่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่างนะสอบถามมาว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้ของแท้นะไม่ใช่เอาของปลอมมาโชว์นะนะครับเอ่อมันแตกต่างกันแค่แบบว่า เขาเรียกว่าไงดีไซน์นะดีไซน์กับสีนะครับดีไซน์กับสีนะครับซึ่งอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโฉมที่สองนะโฉมแรกมันจะเป็นก้านสีดำใช่ไหมครับสวิตช์สีดำแต่ว่าอันนี้เขาก็ทำเป็นแบบเท่ๆมาเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงเป็นแบบเออดูแบบดูดูมีราคานิดนึงอ่ะนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้ก็ขออนุญาตตัวนี้หมดแล้วนะแต่ว่าตัวนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยเป็นเป็นตัวที่ลูกค้า ผ่อนเอาไว้นะพูดง่ายๆนะผ่อนเอาไว้นะแต่ว่าถ้าใครอยากจะผ่อนก็ติดต่อมาแล้วกันนะก็มอบให้นะ เออนะครับใครสนใจก็มอบให้นะแต่ว่าราคาก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีนะครับแล้วก็แถมยางรัดให้แล้วกันนะมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเอาไปถือว่าเป็นแบบ เออเป็นเป็นตอบแทนไปให้แล้วกันนะเออมอบให้แล้วอันนี้พิเศษจริงๆนะ นะเอาพูดตรงปกติอันเนี้ยไม่ได้แถมอะไรเลยนะเอออันนี้พูดจากใจจริงนะแต่ว่าอันนี้ก็มอบให้แล้วกันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นทอนไปแล้วกันนะครับมีส่งต่อใครอยากได้สีแดง ก็ก็ได้ครับพี่ก็ได้ครับพี่สุชาดาครับอยากได้นะอยากได้ก็แต่พี่สุชาดา ซื้อตัวดำไปแล้วนี่ใช่ป่ะผมจำได้นะผมจำได้นะถ้าว่า เออก็ใครอยากได้ก็จัดไปนะพี่วรยุทธ์ก็ลูกค้ารายใหญ่นะอยากกระผ่อนก็ยินดีครับผม <laughs> ก็ยินดีครับหรือว่าโอ้โหแต่ระดับ โอ้โหระดับลูกค้าแต่ละท่านก็นะ ไม่ต้องผ่อนแล้วนะไม่ต้องผ่อนแล้วสบายๆอยู่แล้ว สี่พัน กว่าบาทเองนะครับโอ้โหไปตัดได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะตัวนี้นะ อ่ะ นะครับก็ฟันเฟสสองชั้นนะก็คุณสมบัติก็น่าจะทราบๆกันอยู่แล้วเนาะผมก็มาแบบไวๆแล้วกันนะมาแบบไวๆนะครับมาแบบไวๆแล้วกันนะนะซึ่งมันก็ไม่ต่างกันนะ เสียงนะครับก็แบบเออ แล้วก็ตั้งเป็น zero gap ได้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับก็สามารถขยับฟันให้มันชิดขึ้นอีกได้นะก็แล้วแต่ช่างสะดวกนะครับก็ เออแบบ ไม่รู้จะพูดไงอ่ะคือแบบมันเป็นตัวที่นิยมอ่ะพูดง่ายๆเป็นตัวที่นิยมแล้วกันนะแต่ว่าอันนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆสอบถามกันเข้ามานะครับว่าเอ้ยมันต่างกันตรงไหนทำไมราคามันต่างกันประมาณเกือบเกือบพันหนึ่งนะเออประมาณเออประมาณเกือบเกือบพันน่ะพูดง่ายๆกลมๆก็พันหนึ่งอ่ะนะครับก็มันก็ต่างกันแค่ ลวดลายนะครับดีไซน์นะครับสีนะครับตัวนี้มันก็จะมาแบบเออมาแบบดุดุหน่อยนะดุดุหน่อยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็จะมาแบบเรียบหรูหน่อยนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ นะครับส่วนที่ถามในส่งตัววากิก็น่าจะประมาณกลางเดือนหน้านะครับกลางเดือนหน้านะครับอันนี้ก็คอนแทคไว้อยู่นะแต่ว่าของมันยังไม่เข้ามานะครับรออีกนิดนึงนะครับแต่ว่าใครอยากจะจัดตัวนี้ก่อนก็ได้เลยนะครับเออบังเอิญสีสีเหมือนกันด้วยสีเสื้อเหมือนกันด้วยนะครับก็มอบให้ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็แถมยางรัดปัตเตอร์เลียนสุ่มสีให้นะมีสีแดงมีสีดำมีสีน้ำเงินสุ่มสีให้แล้วกันนะครับจนกว่าของจะหมดแล้วกันนะ อ่ะผมถือว่าผมทอนให้แล้วกันนะผมทอนให้แล้วกันนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับอ่ะตัวนี้นะครับก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมก็ยินดีนะเอามาแบบเขาเรียกว่ามาประชาสัมพันธ์นะครับชุดฟันรองก็ เหมือนกันเลยนะชุดฟันรองแปดเบอร์นะครับแบบพรีเมียม grip lock นะครับเหมือนกันนะอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดนะครับนะครับเหมือนกันหมดนะครับอันนี้เป็นของชุดนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับใครสนใจนะครับปัตเตอร์เลียนคุณภาพนะครับแบรนด์วอนอเมริกาสินค้าแท้อเมริกาจริงๆนะครับก็มอบให้นะ สี่พันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีนะครับวันนี้ก็เอามาประชาสัมพันธ์ให้นะครับแล้วก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับระหว่างตัว ตัวเขาเรียกไงตัว basic กับตัว Limited Edition นะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนแรกกะว่าจะไลฟ์กลางคืนแต่ว่ากลัวแบบติดทุลงทุระนะก็เลยแบบว่าเอาซะหน่อยเอาเอาช่วงนี้เลยแล้วกันนะช่วงนี้เลยแล้วกันนะครับช่วงนี้เลยแล้วกันนะเออก็ใครอยากได้ก็ทักมาแล้วกันนะครับผมก็อย่างที่บอกก็แถมยางรัดสุพีมให้แล้วกันนะครับหนึ่งชิ้นนะครับส่งแบบ อี เอ็ม เอส หรือเอกชนครับส่งเอกชนครับ Fat Express นะครับทางร้านก็จะลงทะเบียนคุ้มครอง เอ่อสินค้าไปให้ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าร้านอื่นลงหรือเปล่านะแต่ว่าทางร้านเราเสียหงเสียหายอะไรเราก็รับผิดชอบเคลมได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับใส่กล่องอย่างดีนะนะครับห่อเห่ออะไรอย่างดีนะครับนะครับก็ดูแลให้เต็มที่ครับดูแลให้เต็มที่ถึงแม้ว่ามันจะเสียนิดนึงนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับก็มอบให้แล้วครับมอบให้แล้วกันนะครับตัวนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเออนะครับก็เออแต่ว่าบอกได้คำเดียวอ่ะสบายใจได้นะครับว่าสินค้าที่คุณได้เนี่ยคือสินค้าได้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องห่วงนะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ในส่วนของตัวคลิปที่แล้วที่ผมปันสุขไปให้นะครับก็คิดว่าของน่าจะได้กันบ้างแล้วบางส่วนนะครับบางส่วนก็น่าจะยังไม่ถึงนะครับน่าจะได้กันครบ ทุกท่านก็น่าจะไม่เกินพรุ่งนี้อย่างช้านะอย่างช้านะพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันเสาร์นะเอาแบบเลทๆพื้นที่ห่างไกลเลยนะนะครับที่เห็นก็จะมีแบบหลายๆโซนหลายๆภาคนะครับก็มอบให้นะครับในคลิปที่แล้วนะครับซึ่งเกินโควต้าด้วยนะแต่ว่าไหนๆก็ร่วมสนุกกันแล้วผมก็ให้ทุกท่านนะครับให้ทุกท่านไปนะครับนะครับสำหรับรายชื่อที่ที่เขาเรียกว่าไงที่ ที่ที่พิมพ์เข้ามานะครับก่อนที่จะบอกว่าปิดนะผมก็ให้ทุกคนนะครับนะครับแต่ว่าถ้าปิดไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเอาแค่นั้นแล้วกันเนาะไม่งั้นเดี๋ยวไหลแบบเป็นทะเลเลยอะแค่นี้ก็ไหลแล้วนะเกินโควต้าสิบเครื่องแล้วก็ไอตัวไร้สายอีกสองเครื่องเกินสิบสองเครื่องแล้วนะก็มอบให้แล้วกันนะเอาไปเขาเรียกว่าไงไปไปทำประโยชน์ไปทำเออ นะครับก็มอบให้แล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสั้นๆนะครับคิดถึงนะครับคิดถึงนะครับแต่ว่าผมก็ยุ่งๆนะยุ่งๆนะครับนะครับแต่ว่าถ้ามีรายการอะไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็ ติดต่อได้นะครับก็ยินดีมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆด้วยนะครับ นะครับ ก็วันนี้เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเอาสั้นๆแล้วกันถือว่ามาประชาสัมพันธ์ในส่วนของตัว Magicclip นะครับตัวไร้สายนะครับเป็นตัว ก้านสีทองนะครับประกันสองปีนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับแล้วก็แถมยางรัดปัตเตอร์เลียนสุพรีมให้นะครับ อ่ะหนึ่งเส้นนะครับมูลค่าห้า ร้อยกว่าบาทละร้อยร้อยกว่าบาทนะครับก็เบ็ดเบ็ดก็หักนู่นนี่นั่นแล้วก็เหลือประมาณ สี่พัน เท่าไหร่ สี่พันสองร้อย สี่พัน เออประมาณ สี่พันสามร้อย แล้วกันนะก็ อ่ะได้เท่านี้นะได้เท่านี้นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับหรือว่าใครอยากได้ราคาส่งยังไงก็ลองทักมาดูนะครับอยากได้ราคาส่งจำนวนอะไรก็ว่ากันไปนะก็เดี๋ยวดูแลให้เดี๋ยวจัดให้นะครับเจ็บๆนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกต้องไปส่งของอีกรอบนึงนะครับก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาไม่รู้ว่าตอนเย็นอาจจะอาจารย์นะอาจารย์นะเดี๋ยวดูเวลาอีกทีนะครับอาจจะเข้ามาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเข้ามา แชทกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ